เฮ้ยไอ้หนุ่มเองอะแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ช็อกโคสโตบริการนะฮะรับกดผลต่างๆนะฮะในแบบ Blox Fruits เนี่ยราคาก็ตามนี้เลยนะจ๊ะแถมยังมีบริการนะฮะรับกด game pass ด้วยกับการทำผลตื่นนะฮะ Awake อย่าลืมมาใช้บริการได้ครับลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ มารุช็อปบริการรับเติม Robux นะฮะระบบ ID Pass นะฮะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาโคตรถูกนะฮะแล้วก็คุ้มด้วย rate ราคาก็ตามนี้เลยนะฮะจึ๊บนี่นะฮะบอกเลยว่าโคตรคุ้มมากๆเลยครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะกูพูดถึงแล้วปะเนี่ย ภูเขาไฟกลับมาระเบิดอีกครั้งนะฮะกับราวาบักนะฮะมีบริการรับฟาร์มแบบต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Peace Shinobi Life 2นะฮะแล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะลาวาบักเนี่ยยังมีบริการขาย ID ต่างๆด้วยนะฮะซึ่งก็จะมีเกม Blox Fruits Free Fire RV นะครับยังไงก็เข้ามาดูได้ครับลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ได้อยู่กับพี่อีกครั้งนะครับพี่โน้ตนะฮะและในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Deadly Sin Liberation นะครับกวนถูกบอกว่าเอาเป็นว่าช่างมันนะฮะเอาละครับก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า map นี้เนี่ยเป็น map Deadly Sin ที่ดีที่สุดใน Roblox นะฮะที่เราหาได้นะตอนนี้นะครับเพราะว่า map อื่นยังไม่เปิดนั่นเองนะครับ map นี้เลยดีที่สุด และในวันนี้นะครับก็เจ้าเกมนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่มันนะครับไม่ได้อัปเดตมาเป็นเวลา นานอยู่นะครับประมาณเกือบ2 ปีเนาะมันได้มีการนะครับปล่อยข่าวการ spoil การอัปเดตมาแล้วนะครับคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับแต่เอาเป็นว่าขอเกริ่นเข้าก่อนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับเราไม่รู้จักเกมนี้นะครับเนี่ย เกม Deadly Sin นะฮะหรือว่า map 7 บาป map นี้ใน Roblox นะครับเป็นเกมที่บั๊กค่อนข้างน้อยนะครับเอาทำไมมันล้มแบบนี้วะนี่มันบั๊กนี่วะ แล้วต้องบอกก่อนเลยฮะเรื่องกราฟิกเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างมีกราฟิกที่สวยงามนะครับก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเกมแบบเกมสมัยนี้เลยนะครับก็ถือว่าดีเนาะแต่มันเป็นเกมแบบ2 ปีที่แล้วคิดเอานะครับมันก็ยังทำได้ขนาดนี้นะครับเป็นเกมที่ดีมากๆนะฮะแต่ว่าเรานะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจกันที่ภาพนะฮะเราสนใจกันที่ระบบ gameplay นะฮะ ระบบการรับ quest นะฮะนี่จะเป็นการรับ quest นะฮะแล้วก็มี NPC พูดคุยนะครับตามปกติของเกมทั่วไปเลยนะฮะ จากนั้นนะฮะเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีตำแหน่งบอกนะฮะว่าเราไปทำ quest ตรงไหนนะฮะแถมเกมนี้เนี่ยก็ยังมีการแปลงร่างเป็นร่างปีศาจด้วยนะครับนี่เอ๋อย่างเท่นะครับโคตรจ้าบอ่ะนี่นะพอทำ quest เสร็จเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่จะบอกว่า quest เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็มีการเข้า dungeon ด้วย การเข้า dungeon นะครับก็จะเป็นการพิชิตบอสนะครับเมื่อเราพิชิตบอสเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของมานะครับเป็น item เนาะส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นเกราะบอสนะฮะแล้วที่สำคัญก็น่าจะมีดาบบอสด้วยมั้งอันนี้กูไม่แน่ใจกูมั่วเอาละครับเรื่อง gameplay เนี่ยเอาไว้เท่านี้เนี่ยให้เราอยู่ในพื้นฐานที่เข้าใจกันเนาะเอาละครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกือบ2 ปีเนี่ยมันไม่ได้อัปเดตนะครับว่ามันจะอัปเดตอะไรมาบ้างนะฮะในปีนี้ไป let's go เอาละครับก็ต้องบอกกันว่าอัปเดตเนี่ยยังไม่มานะครับแต่ว่ามาแน่ๆนะฮะในปีนี้นะครับซึ่งพี่เนี่ยก็ได้เข้าไปแบบไปดูใน Twitter หรือแบบอะไรประมาณนี้นะครับที่เขา stream นะครับเขาก็บอกว่า มันน่าจะมาในปีนี้นะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ในปีนี้นะครับแต่ไม่รู้ตอนไหนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไม่อัปเดตนะฮะ เอาละครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถเล่นในโทรศัพท์มือถือได้นะฮะแต่ว่าในอัปเดตต่อไปนะฮะที่กำลังจะมาตอนนี้เนี่ยสามารถเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะฮะก็ต้องรอติดตามเนาะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful.